มันค้นพบเกลือได้ตอนไหน คลิปนี้อาจจะไม่ตอบคำถามว่าเกลือเจอที่ไหนเป็นที่แรก มาดูกันเป็นหลักฐานดีกว่า ถ้าจะพูดถึงชาติที่บันทึกหลักฐานได้แบบเก่าเก่าสุดๆเลยก็คือจีน
อ่า ที่จีนอีกแล้ว
ต้องขอบคุณพี่จีนที่เป็นมีคุณสมบัติช่างจด
เป็นประเทศช่างจด
ใช่ เป็นประเทศที่มีจดหมายเหตุเยอะมาก
อืม
เยอะแบบ คือสมัยที่ยังมีฮ่องเต้มันก็มีหอจดหมายเหตุหลวงเนาะคือในจีนอ่ะมันมีการค้นพบเกลือโดยบังเอิญจากมีน้ำทะเลใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็เอามาร่อนบนภาชนะดินเผา
อ่า
ร่อนไปเรื่อยๆร่อนไปเรื่อยๆผ่านความร้อนก็คือความร้อนจากดวงอาทิตย์เออ
แดด อ่า
ร่อนไปร่อนมา น้ำทะเลมันก็เกิดตกผลึกเป็นเกลือขึ้นมา
อ่า อาจจะเป็นประมาณว่าอาจจะไปร่อนหาบางสิ่งแหละหาแร่หาดีบุกหา ทองหาแร่ต่างๆแต่ไอ กระเบื้องดินเผาอันเนี้ยที่เราเอามาร่อนหาปุ๊บพอผ่านเวลาปุ๊บอ่ะเบรกงานเอาวางไว้ แล้วก็อาจจะไปกินข้าวไปอะไรปุ๊บพอกลับมาปุ๊บเฮ้ยมันมีผลึกเกลือเกิดขึ้นอยู่ในนั้น
อืม
เพราะโดนแดดระเหยน้ำออกไปพอมันแห้งกลายเป็นเกลือ
แต่ว่าในบริบทตอนนั้นอะเกลือมันก็เป็นเหมือนแร่ชนิดหนึ่งไปโดยในปริยายเลย
อ่า
แล้วมันก็เกิดการ รบพุ่งกันเพื่อแย่งชิงเกลือกันมาตั้งแต่ยุคแรกๆของประวัติศาสตร์จีน
อ่าจีนเริ่มรบ เพื่อแย่งเกลือกันก่อน
ใช่ จนถึงขั้นว่ามีเหตุที่ว่าจักรพรรดิองค์แรกสุดในประวัติศาสตร์จีนที่ชื่อว่าหวงตี้ที่กลายเป็นที่มาของคำว่าฮ่องเต้เนี่ยแหละ
เอออ่า
เป็นคนที่รบพุ่งเพื่อเกลือเนี่ยแหละแบบชนะ
อ๋อ
และก่อให้เกิดอำนาจขึ้นมา